เพื่อนๆหลายคนเคยเจอกับปัญหานี้ไหมครับที่เราไม่สามารถเข้าบ้านได้เพราะว่าเราลืมกุญแจครับไม่รู้ว่ากุญแจไปอยู่ที่ไหนครับเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้เราก็ต้องโทรตามช่างกุญแจครับเสียเงินเสียเวลาอีกครับลำบากมากๆครับแต่ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปถ้าเจอสิ่งนี้ครับแม่กุญแจที่ปลดล็อกด้วยรหัสครับมีเราหรือคนที่เราต้องการรู้อย่างเดียวเท่านั้นนะครับที่จะสามารถปลดล็อกมันได้โอ้โหอย่างเฟี้ยวเลยครับ
ห้าห้าห้า Infinity
สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับต้องมีครับต้องมีสักครั้งหนึ่งครับเหตุการณ์ในตอนต้นนั้น อาจจะไม่ใช่หน้าบ้านอาจจะเป็นในห้องหรืออะไรเงี้ยลืมว่าแบบเออกุญแจอยู่ในห้องก็ไปล็อกห้องอะไรอย่างงี้ครับต้องมีครับทุกคนต้องมีต้องมีอาการเลินเล่อแบบนี้แน่นอนครับเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นนะเราต้องเรียกช่างกุญแจมาใช่ไหมครับอย่างที่ผมบอกไปเสียเงินเสียเวลาเลยนะครับวันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำตัวนี้ครับแม่กุญแจที่ใส่รหัสในการปลดล็อกนะครับที่ผมอยากจะมารีวิวนะครับเพราะว่าผมทำ TikTok อยู่แล้วช่วงเนี้ยเห็นคนรีวิวเจ้านี้เยอะมากคล้ายๆว่าคนน่ะหันมาใช้แม่กุญแจที่เป็นแบบนี้กันเยอะแล้วนะครับเผื่อบางเพื่อนบางคนยังไม่รู้จักนะครับยังไม่รู้ว่าเฮ้ยมันมีแบบนี้อยู่จะได้แบบอ่ามีโอกาสเปลี่ยนแม่กุญแจทั้งทีก็อาจจะลองพิจารณาเอาตัวนี้ไปใช้ได้นะครับข้อดีของมันเยอะแยะมากมายเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆได้เดี๋ยวผมบอกแล้วกันนะครับว่ามันเฟี้ยวอย่างไรบ้างนะครับมานี่ครับมาดูเลยครับตัวของเขาเป็นแบบนี้นะครับผมรู้จักโลกโซเชียลดีครับอันดับแรกตอนนี้น่าจะมีคนคิดว่าเฮ้ยตัวเล็กแค่นี้มันจะไปป้องกันอะไรได้งัดนิดเดียวก็หลุดแล้วไหมก็ใช่ไงครับกุญแจมันก็มีหลายไซส์ถูกไหมครับไซส์ใหญ่หน่อยอ่าไซส์เล็กลงมาหน่อยไซส์จิ๋วผมไม่มีละไซส์จิ๋วที่แบบเล็กๆก็มีนะครับมันมีหลายไซส์นะครับอันนี้คือผมซื้อมาใช้ในบ้านแล้วแบบไซส์ประมาณนี้นะครับถ้าอยากซื้อไซส์ใหญ่ก็มีเลือกซื้อเอาได้นะครับราคาก็สูงขึ้นตามขนาดไซส์แค่นั้นเองนะทุกอย่างเหมือนกันหมดตรงนี้ก็เป็นเหล็กที่หนาที่ไม่ได้ตัดง่ายๆนะครับพวกนี้ก็เป็นแข็งหมดเลยฟังเสียงนะ คือมันเป็นแบบ คือแข็งแรงเลยเป็นเหล็กแบบแข็งแข็งหนาๆเลยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับถ้ารู้สึกว่าอย่างนี้ไม่พอก็ซื้อไซส์ใหญ่ไปนะครับวันนี้ผมเอาแม่แค่แบบเหมือนยกตัวอย่างให้ดูนะครับว่าการใช้งานมันเป็นแบบนี้นะครับสำหรับแม่กุญแจที่เป็นรหัสนะโอเคเข้าใจนะ get ตรงกันแล้วนะมาเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับเมื่อกี้เห็นกันแล้วครับเสียง ไม่ต่างกัน เห็นไหมอันนี้มันอาจจะหนักกว่านิดนึงนะครับเพราะว่าตัวนี้มันอาจจะราคาถูกนิดนึงนะครับถ้าเป็นตัวราคาแพงก็จะหนักขึ้นไปนี้คุณภาพตามราคานะครับอ่ะนี่ครับก็ปลดล็อกอะไรเหมือนปกติเลยนะครับตามต้นเบื้องต้นโรงงานเขาตั้งค่าเป็นศูนย์ศูนย์มาเดี๋ยวนี้ผมสอนตั้งรหัสด้วยแล้วกันเผื่อใครซื้อตัวนี้แบบนี้ไปใช้นะครับถ้าเป็นตัวแบบอื่นก็อาจจะมีลักษณะเฉพาะในการตั้งค่าก็ลองศึกษากันดูเองนะครับแต่อันนี้ผมให้ดูแล้วกันตัวนี้นะครับก็ง่ายๆเลยครับเวลาล็อกพอล็อกเสร็จปุ๊บนี่รหัสมันเป็นศูนย์ศูนย์อยู่นะครับเราก็หมุนไป พอล็อกเสร็จก็หมุนมั่วๆเลยนะครับ เห็นไหม ไม่ได้ละไม่ต้องใช้แม่กุญแจเสียบเลยแค่นี้ก็ไม่ได้ละก็คือจะมีแค่เราคนเดียวที่รู้ว่ารหัสสี่ตัวของเราคืออะไรนะครับแต่แนะนำว่าต้องเปลี่ยนรหัสด้วยอย่าใช้ศูนย์ศูนย์ศูนย์ครับเพราะตามพื้นฐานคนเลยเวลาสมมติว่าผมหรือว่าไม่ต้องไม่ผมดิเวลาโจรจะไปงัดบ้านใครครับถ้ามันเป็นรหัสอย่างเงี้ยเขาจะมีอยู่ สองสาม อย่างนี่แหละศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 เก้า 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 เก้าอะไรประมาณนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่แบบนั้นนะเพราะฉะนั้นตั้งรหัสที่มันยากหน่อยที่ตัวเราเองจะรู้คนเดียวอะไรประมาณนั้นนะครับนี่พอปลดสวิตช์ล็อกปุ๊บเฮ้ยพอหมุนต้องการจะเปิดครับเราก็แค่หมุนมาที่ศูนย์ปุ๊บ ปั๊บ ปั๊บปิ้งเรียบร้อยครับตรงนี้ก็จะมีคำถามเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งครับว่าแล้วมันมีประโยชน์ยังไงมันไม่ได้สะดวกกว่าการใช้กุญแจเลยนะครับก็ประโยชน์อย่างที่ผมคิดได้นะครับมีประมาณนี้นะครับหนึ่งคืออย่างที่ผมบอกไปเราอาจจะลืมกุญแจครับถ้ามีตัวนี้เราไม่ต้องสนใจเรื่องกุญแจเลยครับเราไม่ใช้กุญแจแล้วนะครับเดินมาถึงบ้านแล้วก็เปิดรหัสที่เราต้องการเลยเพราะฉะนั้นตัดปัญหาเรื่องการลืมกุญแจได้เรื่องการต้องเรียกช่างมาตัดปัญหาทิ้งไม่ได้เลยครับตรงนี้สองครับคือเราสามารถให้ใครมาเปิดก็ได้สมมุตินะสมมติว่าบ้านเราอยู่กันหลายคนนะครับแล้วเราอาจจะล็อกห้องนี้ไว้เฉพาะห้องส่วนตัวเรานะครับแล้วเผอิญเราอาจจะลืมของหรือว่ามีเอกสารสำคัญในนั้นที่เราต้องการใช้ณเวลานั้นแต่เราอยู่ข้างนอกแต่ที่บ้านมีคนอยู่พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายนะครับเราก็บอกรหัสนี้ให้กับเขาไปนะครับสมมติรหัสของเราเป็นแปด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 นะครับแล้วก็บอกคนที่บ้านไปว่ารหัสแปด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 นะเข้าไปดูเอกสารตัวนี้ให้หน่อยอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเราไม่ต้องกลัวไปพอเรากลับมาเราก็สามารถเปลี่ยนรหัสได้ครั้งอื่นเขาจะได้เข้ามาไม่ได้อะไรแบบนี้นะครับแล้วเป็นประโยชน์แบบนี้ที่ทุกคนขอแค่มีรหัสนะแค่มีรหัสก็สามารถเข้าได้นะครับซึ่งรหัสพวกนี้แน่นอนครับว่าเมื่อเราตั้งแล้วต้องจำด้วยนะครับถ้าไม่จำลืมเรียบร้อยเลยนะครับถ้าเป็นประตูบ้านเข้าทุกวันออกทุกวันเงี้ยอ่ะโอเคไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดเป็นแบบตู้เซฟหรือของสำคัญอะไรสักอย่างที่แบบนานๆเปิดทีอ่ะจำให้ดีนะครับถ้าจำไม่ได้นี่งานงอกนะครับมันจะ reset ไม่ได้เลยถ้าเกิดว่าเราไม่เปิดมันก่อนนะครับการตั้งรหัสมันต้องเปิดออกมาก่อนนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใช้กุญแจตัวนี้สิ่งเดียวที่ต้องระวังเลยก็คือเรื่องของรหัสครับจำรหัสให้ดีอย่าลืมเด็ดขาดครับถ้าลืมก็ game over ครับต้องงัดออกอย่างเดียวเหมือนเดิม <laughs> สรุปไม่ลืมกุญแจนะลืมรหัสแทนเหมือนเดิม <laughs> ไอ้ถ้าใจขี้ลืมขนาดนั้นก็อย่าใช้เลยเอา ไม่ต้องใช้อะไรบล็อกมาแล้วล็อกอะไรก็ไม่ได้หมดนั่นแหละครับนะอ่ะเพราะฉะนั้นก็ทำให้ดีนะครับอย่าลืมรหัสนะครับ คราวนี้มาดูวิธีการตั้งรหัสดีกว่านะครับคือในกล่องที่มาเขาไม่ได้มีคู่มือบอกด้วยไม่ได้มีอะไรบอกเลยนะครับผมดูจากร้านที่ซื้อมาแล้วเขามีวิธีการตั้งบอกก็เดี๋ยวผมมาทำวิธีการสอนเป็นวิดีโอแล้วกันนะครับเบื้องต้นโรงงานแน่นอนครับทุกที่แหละมันก็หมดตั้งค่ามาเป็นศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ครับเมื่ออยู่ที่ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นี้จะสามารถเปิดออกได้นะครับผิดแค่ตัวเดียวเป็นหนึ่งก็ไม่ได้ละล็อกแล้วนะครับต้องเป็นศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์เท่านั้นจึงจะเปิดได้นะครับวิธีการตั้งรหัสนะครับเพื่อนๆดูตรงนี้นี่นี่นี่ ฝั่งที่ฝั่งที่ไม่ไม่ใช่เป็นแบบที่เอาเสียบลงไปอย่างนี้นะครับเป็นฝั่งตรงเรียกว่าอะไรนะโคนมันนะครับอ่ะมันจะมีสองรูเห็นไหมครับนี่มีรูตรงนี้กับรูตรงนี้ครับเวลายกแม่กุญแจมามันจะมีตุ่มขึ้นมาเห็นไหมเห็นตุ่มตรงนี้ไหม เนี่ยมันจะมีตุ่มนี้ขึ้นมานะครับให้เรานะครับหมุนมาให้ตรงกับรูนี้นะครับกดลงไปแล้วหมุนนิดนึงก็ได้มันจะได้ล็อกไว้อย่างนี้นะครับอ่ะเมื่อมันล็อกค้างไว้แบบนี้แล้วนะครับให้เราตั้งรหัสได้เลยอันนี้ผมเอาใกล้ๆก่อนนะครับจะได้ไม่งงนะครับอ่ะแปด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 แล้วกัน อ่ะแปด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 เมื่อตั้งแปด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 อย่างนี้ครับแล้วเราหมุนกลับร่องเดิมขึ้นมาครับกึ๊บนี่นะครับตอนนี้ครับแปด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 จะเป็นรหัสที่มันปลดล็อกแล้วเห็นไหมใส่ก็ไม่เข้านะครับจะเป็นรหัสใหม่ของเราแปดแปดแปดเดี๋ยวผมกลับไปศูนย์ศูนย์ศูนย์ให้ดูนะ ศูนย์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  เห็นไหมครับไม่ได้แล้วอ่าตอนนี้รหัสของเราเปลี่ยนเป็นแปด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 แล้วนะครับเมื่อต้องการเปิดก็กลับมาแปดแปดแปด แปดปิ้งเห็นไหมครับอ่าเมื่อต้องการเปลี่ยนรหัสก็เหมือนเดิมครับหมุนมาให้ตรงร่องนี้กดลงไปแล้วก็หมุนไปอย่างนี้ให้มันค้างไว้นะครับแล้วก็เปลี่ยนรหัสได้อ่ะศูนย์ศูนย์ศูนย์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็หมุนกลับมาขึ้นกึ๊บจบนี่เห็นไหมอืม ซึ่งตรงนี้นะครับการตั้งรหัสอย่างที่ผมแนะนำไปนะครับควรจะเป็นเลขไม่ซ้ำกันเลยแล้วก็เป็นเลขที่เรารู้อยู่แก่ใจอาจจะซ้ำก็ได้ซ้ำสามตัวซ้ำสองตัวให้คนคาดเดาไม่ได้นะครับต้องเป็นตัวที่คาดเดาไม่ได้เลยนะถ้าเกิดว่าเราเน้นเรื่องความปลอดภัยในบ้านเช่นสมมติอาจจะเป็นห้องส่วนตัวเราที่เราไม่อยากให้คนในบ้านเข้าไปถ้าเกิดเราตั้งแบบเป็นวันเกิดสมมติเราเกิดห้าเดือนหนึ่งใช่ไหมครับเราตั้งศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่งอย่างเงี้ยคนในบ้านเขาเดาได้บางทีเขารู้อ่าอ่าไม่ปีเกิดกับวันเกิดอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าท้ายเบอร์โทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยไม่ควรจะต้องเป็นอย่างนั้นอาจจะเอาเป็นแบบอ่าสี่ตัวท้ายของเลขประจำตัวโรงเรียนเราสมัยเรียนม.ประถมอะไรอย่างเงี้ยอ่าเอาที่มันแบบคาดเดาไม่ได้ไปเลยนะครับถ้าตั้งปีเกิดวันเกิดเบอร์โทรศัพท์พวกเนี้ยมีโอกาสที่จะโดนเดาได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่คนเดียวใช้ล็อกข้างนอกบ้านเงี้ยไม่มีปัญหาคนที่เข้ามาเดาไม่ได้อยู่แล้วนะครับถ้าไม่ใช่เพื่อนกันนะบางทีเพื่อนก็มาขโมยบ้านได้ไหมเออไม่รู้เหมือนกันนะครับนั่นแหละครับที่ผมแนะนำพยายามตั้งรหัสที่คนจะเดาไม่ได้อะพูดง่ายๆนะครับอ่ะก็แต่ละคนมันมีเรื่องราวของชีวิตไม่เหมือนกันนะครับก็ลองไปหาตั้งกันดูได้นะครับนี่เจ๋งครับเจ๋งๆอ่ะนี่ครับความเฟี้ยวของแม่กุญแจที่ปลดล็อกด้วยรหัสตัวนี้นะครับ เป็นไงครับอย่างที่เห็นกันไปนะครับผมเชื่อว่าเจ้าสิ่งเนี่ยจะมาช่วยแก้ปัญหาการลืมกุญแจของเราได้เป็นอย่างดีนะครับประโยชน์เยอะแยะมากมายเหมือนที่ผมบอกไปนะครับผมก็มารีวิวให้ดูไว้ให้เพื่อเป็นหนึ่งทางเลือกของเพื่อนๆในการเลือกซื้อแม่กุญแจละกันนะครับเผื่อตัวต่อไปอยากเปลี่ยนจะได้แบบเฮ้ยได้รู้ว่ามีแบบนี้อยู่อาจจะเปลี่ยนมาใช้แบบนี้ครับแล้วจะรู้ว่าชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับเรื่องความแข็งแรงคงทนก็เหมือนกุญแจทั่วไปนะครับตัดยากเหมือนกันอยู่แล้วถ้าเกิดเขามีความสามารถที่จะตัดตัวนี้ได้ครับกุญแจตัวอื่นก็ตัดได้ครับเพราะมันเป็นเหมือนกันเป็นเหล็กหนาๆแข็งๆเหมือนกันเลยนะครับแต่คือมันก็มีหลายรุ่นหลายไซส์นะครับนี่คือผมซื้อไซส์เล็กมาครับแค่พอใช้นะครับมันจะมีไซส์ใหญ่ก็มีราคาก็แพงขึ้นไปตาม ขนาดของมันนะครับยังไงผมหาลิงก์สินค้าทั้งหมดไว้ให้ใต้วิดีโอนะครับทาง Shopee Lazada เลยนะครับสนใจก็ไปสั่งซื้อมาใส่ในบ้านตัวเองกันไว้ได้นะครับไม่มีอะไรวิดีโอนี้ไม่ใช่ของเล่นครับเป็นของใช้ที่มีประโยชน์ใช้งานได้จริงด้วยนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกคนนะครับโอเควันนี้กับวิดีโอหน้าครับงั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้ขอตัวไปล็อกบ้านก่อนเดี๋ยวโจรมาขึ้นบ้านไปนะครับสวัสดีครับนี่มาแค่นี้โจรก็ไม่กล้าเข้าบ้านแล้ว <laughs> ปรากฏลืมปิดหน้าต่างอีกทีนี้